ค่ะมาถึงช่วง Interview with Expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะที่สามารถช่วยให้ผู้มีบุตรยากนะคะทั้งทางฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงที่มีปัญหาเนี่ยสามารถที่จะมีบุตรได้ง่ายขึ้นนะคะจะเป็นวิธีการไหนค่ะ วันนี้นะคะรายการ 37 องศาขอต้อนรับนายแพทย์ปัญญาศักดิ์สง่าวงศ์ค่ะท่านเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะคะจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ ก็อย่างที่คุณลินว่านะครับว่าขณะนี้เนี่ยมีวิธีการช่วยทำให้คนที่มีลูกยากเนี่ยมีได้ง่ายขึ้น สมัยก่อนไม่เห็นมีปัญหาเลย นะฮะสมัยนี้เนี่ยถามอาจารย์นิดนึงว่ามันมากขึ้นไหมไอ้การมีลูกยากเนี่ย
ก็ต้องตอบว่ามากขึ้นนะครับอาจารย์เพราะว่าสมัยนี้ครับการแต่งงานในผู้หญิงหรือผู้ชายสมัยนี้ก็แต่งงานที่อายุเยอะขึ้น
ครับ
ค่ะ
รอความพร้อมทางด้านร่างกายเรื่องสังคมเศรษฐกิจอะไรให้ดีก่อนงั้นโอกาสที่ผู้หญิงจะแต่งงานช้าก็ทำให้มีลูกยากขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมภายนอกเช่นการดื่มเหล้าสูบบุหรี่หรือว่าสภาพ
ครับ
อืม
แวดล้อมของสังคมก็ทำให้คุณภาพของน้ำเชื้อคุณภาพของรังไข่เปลี่ยนแปลงไป
อ๋อ
ค่ะเท่าที่อาจารย์ดูนี่ระหว่างฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนี่คนไหนจะมีปัญหามากกว่ากันคะอาจารย์
ครึ่งๆเลยครับเท่าๆกัน
เท่าๆกันเลยเหรอคะ
เท่าๆกันครับผม
ไม่ต้องมานั่งเถียงกันเลย
ไม่ต้องเถียงกันเลยนะคะเดี๋ยวจะไปโทษกันไปโทษกันมานะคะเพราะเห็นบอกว่าบางทีผู้หญิงที่อายุเยอะขึ้นนะคะอาจจะมีลูกยากแต่จริงๆผู้ชายถ้าเกิดไม่ดูแลสุขภาพนะคะหรือว่า
นะฮะครึ่งครึ่ง ใช่ ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็เป็นได้
นะฮะอันนี้เนี่ยเป็นตัวบอกนะครับว่าเวลามีปัญหาขอให้ไปพร้อมกันเพราะว่าที่เจอบ่อยบอกว่าเธอไปก่อนสิเดี๋ยวฉันไปทีหลังมักจะเป็นผู้ชายบอกให้ผู้หญิงไปก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ถูกครับถูก
ครับนะฮะ
ทีนี้เทคโนโลยีตัวใหม่อย่างที่บอกค่ะว่าช่วยทั้งผู้ชายฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงได้มันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ
แต่นะขอเบื้องต้นก่อนทางด้านฝ่ายชายก่อนแล้วกันนะครับผมปกติการที่เราจะมีบุตรได้จะต้อง
ค่ะ
อาศัยปัจจัยทางฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิง
ค่ะค่ะ
ปัจจัยทางฝ่ายชายเวลาการตรวจหรือว่าการหาความผิดปกติเบื้องต้นคือการตรวจน้ำเชื้อนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าการตรวจหาคุณภาพของน้ำเชื้อทั่วไป
ครับ ครับ
นะครับซึ่งทางห้องแลบทั่วไปปกติเนี่ยก็จะตรวจดูหนึ่งคือปริมาณของน้ำเชื้ออสุจิที่หลั่งออกมานะ
อืม
ครับ
ครับอย่างที่สองคือจำนวนตัวอสุจิที่อยู่ในน้ำเชื้อนั้นๆ
ครับ
ค่ะ
ครับอย่างที่สามก็คือดูว่าตัวอสุจินั้นมีการเคลื่อนไหวดีแค่ไหน
อืม
นะครับหรือว่าอยู่นิ่งๆนะครับผม
แข็งแรงไหม
แข็งแรงไหมใช่สุดท้ายคือดูรูปร่างหน้าตาของตัวอสุจิว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติมากน้อยเท่าไหร่ครับผม
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเบื้องต้นในการตรวจ
รูปร่างหน้าตาก็คือพอจะบอกได้ว่าอสุจิตัวนั้นเนี่ยแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับอันนี้เป็นการตรวจเบื้องต้นเฉย
สำหรับบางท่านที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้นะครับ
ๆครับ
ไอ้คำว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเป็นไงมีคิ้วมีจมูกมีคางหรือมันเป็นยังไง
มีแบบหน้าตาดีหน้าตาหล่ออะไร
ปกติ ปกติเราก็จะดูก็ดูหนึ่งคือดูส่วนหัวดูสิจะมีส่วนหัวกับส่วนหาง
ครับ
ค่ะ
ที่เราดูเป็นหลักๆครับว่า
ครับ
ค่ะ
หัวกลมหัวรียังไงหรือว่าหัวมีสองหัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่า
อืม ค่ะ
อืม
หางยาวไหมนะครับหางเรียวหรือว่ามีการโบกสะบัดดีหรือเปล่าอันนี้คือการดูเขาจะมีเกณฑ์ในการคัดว่าตัวไหน
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
ปกติตัวไหนผิดปกตินะครับผม
ฮะ
อืมค่ะอันนี้คือทางฝ่ายชาย
อืม
ทางฝ่ายชาย
ค่ะแล้วต่อมาก็
ใช่แต่เนื่องจากว่าแม้ว่าฝ่ายชายจะตรวจออกมาแล้ว
จะเป็น ค่ะ
คุณสมบัติของน้ำเชื้อทั่วไปดูปกติดี
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังพบว่ากลุ่มนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของมีบุตรยากอยู่เหมือนกัน
อืม
อืม
เนื่องจากว่าเราตรวจเฉพาะดูรูปร่างหน้าตาของมันนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เราไม่ได้ตรวจดูเรื่องของคุณสมบัติของมันที่เราต้องการคือคุณสมบัติของการผสมกับไข่
อืม
ว่ามันมีคุณสมบัติดีแค่ไหน
ครับ
นะครับในปัจจุบันก็เลยมีวิธีการตรวจหานะครับตัวอสุจิที่มีคุณสมบัติในการผสมกับไข่ให้ดีมากยิ่งขึ้นว่ามี
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนในน้ำเชื้อนั้นๆ
อืม
ก็แสดงว่ารูปร่างหน้าตาไม่พอละดูนิสัยใจคอด้วย
เดี๋ยวนี้ ใช่เดี๋ยวนี้ไม่พอ
ค
<chuckles>
ต้องเพิ่มกัน
วามขยันด้วย
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
อืมแล้วมีวิธีอะไรมั่งฮะ
ในปัจจุบันการตรวจนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าวิธีการตรวจหาความสมบูรณ์ของตัวอสุจิ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นการตรวจดูเลยว่าในน้ำเชื้อนั้นเนี่ยมีตัวอสุจิที่สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนรายงานออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
คำว่าเปอร์เซ็นต์ที่รายงานออกมาคือเปอร์เซ็นต์ของตัวอสุจิที่สามารถไปผสมกับไข่ได้มีแนวโน้มจะไปผสมกับ
อืม
ครับ
ไข่ได้
ค่ะ
รวมทั้งตัวอสุจิที่สมบูรณ์นี้ครับก็จะมีเขาเรียกว่า DNA ที่อยู่
ครับ
ค่ะ
ในส่วนหัวของตัวอสุจิที่ปกติมากขึ้นกว่าตัวอสุจิที่ไม่สมบูรณ์
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์ออกมามีเปอร์เซ็นต์สูงก็จะมีแนวโน้มว่าถ้าเราใช้น้ำเชื้อนั้นไปใช้ในการรักษามีบุตรยากเช่นการฉีดเชื้อการทำเด็กหลอดแก้วหรือการทำ
อืม ครับ
ICSI โอกาสที่ประสบความสำเร็จก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
ครับ
อืมแล้ววิธี
นะครับผม
อืม
การนะคะอาจารย์คือยังไงคะ
วิธีการทั่วไปนะครับก็จะมีเขาจะมีน้ำยาครับ
ใช่ค่ะ อา
น้ำยาหรือว่ามีแผ่นสไลด์นะครับผมเพื่อที่จะเอาน้ำเชื้อตัวอย่างนะครับผมมาหยดลงบนแผ่นสไลด์แล้วก็ดู
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าน้ำเชื้อตัวไหนที่เกาะกับตัวแผ่นสไลด์เนี่ยจะถือว่าตัวนั้นจะมีความสมบูรณ์มาก
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ดูรายงานเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าตัวที่เกาะมีกี่
อืม
ค่ะ
ตัว จากภาพรวมทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็รายงานออกมานะครับยิ่งเยอะยิ่งดี
ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเอาตัวเหล่านั้นที่เกาะกับน้ำยาที่อาจารย์บอกเนี่ยค่ะไปใช้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ สามารถเอาไปใช้ต่อได้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยวิธีปฏิบัติเราเอาตัวที่เกาะในสไลด์ไปใช้จริงๆหรือเปล่าฮะหรือว่าไปเลือกเอาจากในส่วนที่เหลือ
ปกติทั่วไปถ้าเกิดจะเอาตัวที่เกาะไปใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวิธีการทำเด็กหลอดแก้วหรือ
ครับ
ICSI เพราะวิธีนั้นต้อง
ครับ
อืม
เลือกตัวอสุจิที่คิดว่าดีที่สุด
ฮะ
เพื่อจะเอาไปผสม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะครับผมแต่วิธีการที่เลือกที่ดีที่สุดบางทีเดิมสมัยก่อนเราอาจจะดูแค่รูปร่างหน้าตาการโบกสะบัดของหางแต่นี้เราก็มามีวิธีการว่าตัวไหนที่หยุดอยู่นิ่งๆนะจากการใช้น้ำยาตัวนี้ลงไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนั้นน่าจะสมบูรณ์ที่สุดก็จะเลือกตัวนี้ครับหยิบไปใช้ไปยิง
เออคือกลายเป็นว่าตัวที่นิ่งเนี่ยสมบูรณ์สุด
ครับนิ่งคือมันนิ่งเพราะมันมีเหตุผล
เออ
<laughs> จากกระบวนการขั้นตอนของแลบ
อ๋อ
อ๋
ไม่ใช่ว่า
อืม
อ
นิ่งคือมันตายอันนี้ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ มันเหมือนกับเป็นการไปสกรีนตัวน้ำเชื้อในเบื้องต้นใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
ใช่ ใช่ครับผมเป็นสกรีนเบื้องต้นแล้วก็ถ้าเกิดดูเบื้องต้นแล้วดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยก็จะมาหาตัวที่ปกติจริงๆเอาไปใช้ในที่สุด
ค่ะ อืม
คือจริงๆเราเคยคุยกันในรายการหลายครั้งกันนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับว่าวิธีการเลือกหรือวิธีการให้ทำให้ ช่วยคนที่มีบุตรยากเนี่ยตั้งครรภ์ได้
อืม
นอกจากอย่างที่อาจารย์พูดมาแล้วเนี่ยก็มีการเรื่องการใช้กล้อง
อืม
อาจารย์เปรียบเทียบให้ฟังหน่อยสิครับ
วิธีการใช้กล้องก็ถือว่าเป็นวิธีการเลือกตัวอสุจิที่ดีวิธีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับผมแต่เนื่องจากว่า ความยุ่งยากความลำบากของการใช้กล้องเนี่ยมันมีสูงถึงจะอาจจะเรื่องของ
อืม
บุคลากรที่ต้องมา train นะครับมาฝึกฝนในการที่จะมาดูตัวอสุจิที่ถูกต้องถูกปกติเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแต่สองค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม
ระยะเวลาในการตรวจก็จะนานแต่เกิดเราใช้น้ำยาตัวนี้หรือว่าการตรวจด้วยวิธีนี้เนี่ยจะง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับผมแต่ถ้าเกิดสามารถใช้ทั้งสองวิธีนี้ร่วมกันก็จะยิ่งดีที่สุดนะครับสำหรับ
ค่ะ
ครับ
อืม
คนไข้
ค่ะ
ครับผม
ส่วนใหญ่เนี่ยมันถ้าเกิดว่าไปที่สถานที่ไหนที่มันสามารถมี2วิธีเนี่ยคุณหมอก็น่าจะแนะนำให้ใช้แบบนั้นคือมันจะ
ก็แนะนำว่าจะใช้สอง
สามารถเลือกตัวที่ดีที่สุดใช่ไหมคะเพื่อที่จะไปรองรับ
ใช่ ครับผม
กันในการผสมกับทางผู้ฝ่ายหญิงได้
ใช่ครับผมแต่ถ้าเกิดไม่มีเราก็คิดว่ามีอะไรที่สามารถ
อืม
อืม
เพิ่มเติมจากแลบปกติทั่วไปให้มันดีมากยิ่งขึ้นซึ่งเราก็จะพยายามนำเข้ามาในแลบของเรา
ค่ะ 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 แล้วที่อาจารย์ดูมาเนี่ยค่ะตัวน้ำยาตัวนี้ค่ะที่หลังจากมาใช้กับฝ่ายชายแล้วเนี่ยมันมีผลการเปลี่ยนแปลงหรือว่าความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนอะคะ
นะครับผม มีรายงานหรือว่ามีวิจัยหลายการวิจัยเลยครับที่ศึกษาแล้วก็ให้ผลยืนยันแล้วว่าการตรวจด้วยวิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าตัวอสุจิตัวนั้นสมบูรณ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
สมบูรณ์คือมีความสามารถในการที่จะผสมกับไข่ได้นะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณสมบัติคือสาร DNA นะครับพันธุกรรมที่อยู่ในตัวอสุจินั่นนะมีความสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ อ๋อสามารถดูได้ลึกขนาดนั้นเหมือนกัน
ดังนั้นถ้าเกิดผสมกับไข่ได้แล้วก็มีความสมบูรณ์งั้นโอกาสที่เราจะได้ตัวอ่อนที่
ค่ะ อืม
มีความปกตินะครับก็จะ
ค่ะ
แข็งแรงครับ
สูงขึ้นแข็งแรงสูงขึ้นแล้วก็โอกาสที่จะฝังตัวได้ตั้งครรภ์
อา ค่ะ
ครับ
ต่อได้โอกาสที่ประสบความสำเร็จสุดท้ายก็มาก
ค่ะ
อื
ขึ้นตามไปด้วย
อ๋อค่ะอัน
ม
ครับผม
นี้คือฟากของฝ่ายชายใช่ไหม
ฝ่ายชาย
ครับ
คะอันนี้ก็ต้องมาทำของฝ่ายหญิงด้วยสำหรับฝ่ายหญิงที่มีปัญหาใช่ไหมอาจารย์ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ฝ่ายหญิงที่จะมาพูดในวันนี้คือเรื่องของปัญหาของฝ่ายหญิงที่มีปัญหาเรื่องของแท้งซ้ำซ้อนหมายความว่าตั้งครรภ์ได้นะครับผมแต่การตั้งครรภ์นั้นยุติไปก่อน
อืม ค่ะ อา
คืออาจจะมีปัญหาคือหลุดเลือดออกอะไรเงี้ยครับไปก่อนซึ่งบางทีก็จะมีผลทางด้านจิตใจของผู้
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
หญิงว่ารัก
ค่ะคืออันนี้ไม่ใช่ว่าไข่หรือว่าอะไรของเขาไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
คืออาจจะเป็นจากไข่ก็ได้ครับผมแต่ส่วนใหญ่เราไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ อืม
อืม
คือส่วนใหญ่เราไม่ทราบสาเหตุเลยอย่างเช่นบางทีเราย้ายตัวอ่อนสวยเลยครับโพรงมดลูกก็สวยนะครับตัวอ่อนก็มีคุณภาพดีเกรดดี
ค่ะ ค่ะ
ย้ายเข้าไปบางทีไม่ท้องหรือ
อืม
อืมอืม
บางทีท้องแต่แท้งตามมา
แท้งอืม
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีผลก็ คนไข้เจอบ่อยเหมือนกันที่จะเข้ามาปรึกษาในเรื่องนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะจริงๆอาจารย์พบว่าส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไรคะผู้หญิงที่สามารถอุ้มท้องได้ถึง9เดือนเนี่ยค่ะกับผู้หญิงที่มักจะแท้งหลุดบ่อยๆเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างคะ
โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยหาสาเหตุไม่ได้
ค่ะอืม
อืม
มีสาเหตุบ้างอย่างเช่นสาเหตุทางด้านฝ่ายหญิงเช่นโรคประจำตัวนะครับ
ครับ
อืม
หรือความผิดปกติทางด้านอวัยวะสืบพันธุ์สตรีเช่นเนื้องอกติ่งเนื้อในโพรงมดลูกอันนี้ก็เรา
ค่ะ อ๋อ
ครับ
รู้สาเหตุเราแก้ไขได้
ค่ะ
แต่เกิดบางกรณีเราไม่ทราบเลย
อืม
อย่างเช่นตัวอ่อนก็ดีนะครับผม
ค่ะ
ทุกอย่างดีหมดเลยแต่เราไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ ค่ะ
นะครับวิธีการที่เราจะมาตรวจเพิ่มเติมก็คือเนี่ยครับเรามาหาการวิจัยดูว่าเขามีการศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหม
อืม ค่ะ
ว่าอะไรที่จะพออธิบายได้เขาก็พบว่าผู้หญิงที่สามารถตั้งครรภ์จนครบกำหนดแล้วก็คลอดได้เนี่ยจะมีสารในร่างกายอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งในผู้ป่วยหญิงที่มีปัญหาแท้งซ้ำซ้อนเนี่ยไม่มีหรือว่ามีปริมาณที่ต่ำมากนะครับ
อืม
อืม
เขาก็เลยคิดว่างั้นถ้าเกิดเอาสารตัวนี้
ค่ะ
มาใช้ประโยชน์
อา
น่าจะเพิ่มโอกาสที่ทำให้ผู้หญิงเหล่านี้ประสบความสำเร็จมากขึ้นไหม
ค่ะ อ๋อ
สารตัวนี้มันมีความพิเศษตรงนึงว่ามันเป็นสารที่อยู่ในร่างกายปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืม
เป็นตัวที่จะทำให้การเจริญเติบโตของตัวอ่อนที่อยู่ในร่างกายของผู้หญิงนะเจริญเติบโตได้ดี
ค่ะ
การฝังตัวทำได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้แม่ไม่ปฏิเสธตัวอ่อน
ค่ะ อืม
อ๋อครับ
บางทีเราฝังตัวได้แต่บางทีภูมิคุ้มกันของร่างกายของผู้หญิงปฏิเสธตัวอ่อนก็
ค่ะ
อืมอืม
ทำให้มีการแท้งตามมา
ค่ะ
ไอ้อันนี้ที่เขาเรียกกันทั่วไปว่ายากันแท้งว่ะฮะ
อ๋อไม่ใช่ยากันแท้งจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นฮอร์โมน
ไม่ใช่นะฮะ ครับ
นะครับฮอร์โมนแต่
อ๋อค่ะ
อืม
นี่จะเป็นสารตัวหนึ่งที่เราใส่เพิ่มเติมเข้าไปในน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อน
ค่ะ อา
นะครับซึ่งหมายว่าตัวอ่อนเนี่ยที่เราทำการรักษาด้วยวิธีการรักษามีบุตรยากโดยการทำเด็กหลอดแก้วก็ตามหรืออิกซี่ก็ตามเราเลี้ยงอยู่นอกร่างกายมนุษย์
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
งั้นอุณหภูมิแสงสว่างหรือสิ่งแวดล้อมภายในเนี่ยไม่เหมาะสม
อาจจะไม่ดีพอใช่ไหมความเหมาะสม ค่ะ
อย่างนั้นการที่จะพัฒนา
ค่
น้ำยาเลี้ยงเชื้อให้ดีมากขึ้นนะครับผมก็
ค่ะ
อืม
ทำให้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามไปด้วยใช่ครับ
หมายความว่าไปเลี้ยงในท้องของผู้หญิงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ไม่เลี้ยง
คือ
หรือว่า
เลี้ยง
ข้างนอกก่อน
เลี้ยงข้างนอกก่อน
ข้างนอก
ที่จะใส่เข้าไป
เหมือนใช้น้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนทั่วไปแต่เพียงว่าเราเปลี่ยนตัวน้ำยาตัวนี้เฉยๆครับก็เลี้ยงด้วยวิธีการเทคนิคเดียวกันแต่เปลี่ยนชนิดของน้ำยา
ค่ะ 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 แล้วเลี้ยงหลังจากเลี้ยงแล้วค่อยฉีดเข้าไป
นะครับ หลังจากเลี้ยงเมื่อได้คุณภาพดีแล้วก็ย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูกผู้หญิง
ค่ะ
อืม
มันนานไหมคะอาจารย์เลี้ยงนี่
ปกติเราจะเลี้ยงอยู่ประมาณ3วัน
อ๋อเลี้ยงอยู่3 วัน
3-5 วัน
ค่ะ
ครับ
แต่น้ำยาเลี้ยงเชื้อน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนตัวนี้นะครับโทษที เขาแนะนำว่าให้เลี้ยง3วัน
ค่ะ
แล้วก็ย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูกฝ่ายหญิง นะครับผมเพราะพยายามที่จะ
อืม
control ให้คุณภาพหรือว่าสิ่งแวดล้อมมันใกล้เคียงมากสุดไม่อยากให้อยู่
ค่ะ
ครับ
นอกร่างกายมนุษย์นานนะ
นานอ่า
ผู้หญิงที่มีโอกาสแท้งง่ายค่ะแล้วใช้น้ำยาตัวนี้นะคะอย่างที่อาจารย์บอกแล้วเนี่ย
ครับผม
หลังจากนั้นพอฉีดตัวอ่อนเข้าไปในร่างกายเนี่ยยังคงต้องแบบนอนพักนิ่งๆไม่ไปไหน3เดือนอะไรเหมือนคนที่หลุดง่ายหรือแท้งง่ายทั่วไปไหมคะ
คือ วิธีนี้ก็เหมือนวิธีเพิ่มเติมขึ้นมาแต่วิธี
ค่ะ
ครับ
อื่นที่เราสามารถป้องกันได้เช่นดูแลสุขภาพนะครับ
ค่ะ
อืม
ให้ยาฮอร์โมนกินยาหรือว่าเหน็บยาตามเวลาก็ยังต้อง
อืม
ค่ะ
ทำอยู่นะครับเหมือนเป็นวิธีที่เสริมเข้ามาเพื่อเพิ่มโอกาสเท่านั้นเองเป็นทางเลือก
ค่ะ
อืม
อ๋อ
หนึ่งเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่ใส่แล้วยังไงก็ได้แล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
<laughs> แล้วอาจารย์พบเคยมีทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ยทำวิธีการนี้เลยไหมคะคือเหมือนกับว่าผิดปกติมีปัญหาทั้งคู่เลย
ยัง ยังไม่มีครับผม
ยังไม่มีค่ะ
ครับผมส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นปัญหาจากฝ่ายชาย
<laughs> ครับ
ค่ะ
หรือปัญหาจากฝ่ายหญิงก็อาจจะแยกกัน ครับผม
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะอาจารย์เราเนี่ยมีการคุยกันนะคะในรายการเนี่ยถึงวิธีการที่จะช่วยใน
ครับผม
ครับ
คนที่มีบุตรยากมาหลายครั้งเหมือนกันนะคะอาจารย์แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยก็ยังไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยนะคะเป็นวิธีการที่เหมือนกับมาเสริมเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วมันมีการใช้มานานหรือยังอะคะอาจารย์
อืม
เท่าที่ศึกษามานะครับก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
2-3 ปีละในต่างประเทศเขาใช้กันอยู่แล้วครับ
อืม
อ๋อแต่ก็ไม่นานมากนะ 2-3 ปีถือว่าไม่นานมาก
ใช่ครับ 2ปี คือใช้ต่างประเทศเขามีข้อมูลยืนยันมาแล้วเขาสามารถใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีแค่บาง center หรือบางแลบเท่านั้นที่เริ่มนำเข้ามาใช้แต่ก็ถือว่า
ครับ
อ๋อ
เป็นวิธีที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพและก็อยากจะพยายามเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในแลบของเรานะครับเพื่อเพิ่มโอกาสตรงนี้ให้กับคนไข้ที่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับผม
นะคะสุดท้ายนี้วิธีนี้ค่ะที่อาจารย์นำเสนอมาเนี่ยค่ะมันมีอายุบอกไหมคะว่าห้ามใช้กับคนที่อายุเลยเท่าไหร่ไปแล้วหรือจริงๆใช้ก็อาจจะไม่มีผลเลยอะค่ะ
ไม่มีผลครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำยาทั้งสองอย่างทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงมันเป็น
อ๋อปกติเลยสามารถใช้ได้หมด ค่ะ
มันอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
สารที่อยู่ในธรรมชาติของร่างกายมนุษย์อยู่แล้วเพียงว่าเราหยิ
เพียงเราเสริมเข้าไปใช่ไหมคะ
บเข้ามาใช้ประโยชน์ของมันเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับผม
จริงๆวิธีการแต่ละวิธีการเนี่ยก็เหมาะกับแต่ละบุคคลด้วยนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นต้องปรึกษาคุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของเราเนี่ยมันเหมาะกับวิธีการไหนมากกว่านะคะยังไง
ใช่ ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ก็แล้วแต่เนี่ยคือบางทีการฟังคนอื่นหรือว่าการที่มาสัมผัสหรือว่าพูดคุยกับคุณหมอเองในสิ่งที่เราอยากจะรู้เนี่ยมันน่าจะดีที่สุดเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอ
ครับ
ครับผมสวัสดี
มากค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะต้องบอกว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะอาจารย์ส่วนสำคัญก็คือเพื่อที่จะมาทำให้คุณภาพชีวิตของแต่ละท่านเนี่ย
ครับ ดีขึ้นใช่ครับ
ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลค่ะหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคอะไรก็ตามนะคะสามารถที่จะโทรมาได้ที่ call center ของเรานะคะ027340000 นะคะหรือจะอีเมลมาก็ได้ค่ะที่ 37 องศา @vejthani.com นะคะรวมทั้งคุณผู้ชมยังสามารถที่จะชมรายการย้อนหลังนะคะโดยไปที่
ครับ
YouTube ค่ะ search คำว่า Vejthani TVC นะคะก็สามารถที่จะรับชมรายการ 37 องศาได้ค่ะ
ครับ ก็อย่างที่คุณลินว่านะครับอย่าท้อถอย
ค่ะ
ถึงแม้ครั้งนี้ไม่สำเร็จวิธีการใหม่ๆก็คงจะทำให้สำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ผมกับคุณลินมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยสัปดาห์หน้านะครับ 20:05 น. TNN 24 ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาลเวชธานี 02 734 0000